สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ True ไฟว์ จี Worldtech X Powering Digital Exponential World มิติใหม่แห่งนวัตกรรม ไฟว์ จี พลังสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยค่ะ
Welcome.
พบกับโซนการจัดแสดงนวัตกรรมสุดล้ำและเทคโนโลยีอัจฉริยะ True ไฟว์ จี Tech Show แห่งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ และด้านข้างของเราตรงนี้ค่ะก็คือน้องเปปเปอร์หรือหุ่นยนต์ True ไฟว์ จี Pepper Greeting Bot หุ่นยนต์ต้อนรับและสื่อสารอัจฉริยะของเราค่ะ ซึ่งน้องเปปเปอร์เนี่ยค่ะเขาจะเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ค่ะ ที่จะเข้ามาเพิ่มสีสันในการต้อนรับนะคะ
Welcome.
ให้มีความเป็นมิตรมากยิ่งขึ้น เขาสามารถพูดโต้ตอบ ทักทายให้ข้อมูลถ่ายรูป เต้นรำ รวมถึงสามารถเล่นเกมได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขายังมีระบบเก็บความรู้สึกค่ะที่สามารถ detect ใบหน้าของผู้พูดนะคะ และโต้ตอบด้วยถ้อยคำที่เหมาะสมได้ค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะเปปเปอร์ยังสามารถให้บริการข้อมูลค่ะ รวมถึงวิดีโอคอลนะคะ ที่เขาจะมีระบบ Face Recognition นะคะ ที่จะจดจำใบหน้าผู้คนได้มากถึง สามร้อย คนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าน้องเปปเปอร์นะคะเขาจะสามารถมีคอนเทนต์ค่ะที่สามารถปรับนะคะ ให้ตรงตามความต้องการขององค์กรได้นั่นเองค่ะ พูดขนาดนี้แล้วเรามาลองทักทายเปปเปอร์กันดูดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเปปเปอร์
สวัสดีครับ ผมชื่อเปปเปอร์ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ True ห้า จี Worldtech X ครับ
เรามีด้วยกันทั้งหมดกี่โซนคะ
ในส่วนจัดแสดงประกอบไปด้วย World of Intelligence City and Security World of Agriculture World of Education World of Industry World of Health และ World of Retail and E-World ครับ
เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยนะคะ กับทั้ง หก โซนที่เปปเปอร์ได้พูดมา ซึ่งทั้ง หก โซนนี้ทุกท่านนะคะ จะได้พบกับใน True ไฟว์ จี Worldtech X ค่ะ